น้องเอ้ย หางแถวยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆ เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นบ่ล่ะครับเนาะ พู้นไกลๆ พู้นล่ะครับ สุดๆ เลยครับพี่น้อง ยามใดจะได้ลงตู้ โอ้ เฮ้ย ข้างนอกก็ร้อนได้อบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดได้ โอ้ย สุดยอดเลย นี่นะครับ เขายังดีนะครับ เบิ่งเพิ่นเด้อ อย่าให้เบิ่งเพิ่น ลาวซ่อมตู้นะครับ เขาถือว่าดีเด้ นะครับ ถือว่าดีก็ ถ้าลงตู้เขายังได้นั่งอยู่ในรถเด้ เขายังได้นั่งอยู่ใน เบิ่งเพิ่นแล้วกัน อยู่บนหลังตู้ ซ่อมตู้ อากาศร้อนหลาย เขายังมีความเย็นของแอร์รถอยู่ บรรยากาศคักหลาย ยามใดจะได้ลงตู้ล่ะพี่น้อง ตู้ใบนี้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วมา บ่ทันลง มาให้ไปลงอยู่ GF1 อยู่ทางวัดแหลม พอมามื้อนี้ ทางนู้นก็อาจจะเต็มแล้วครับ ให้ย้ายมาลง GF4 เนี่ยครับ ผลปรากฏว่าก็จั่งซี้เลยครับ บรรยากาศ ยามใดละบัดนี้จะได้ลงตู้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอา สู้ไป นะครับเนาะ จักสิว่าจั่งใดแล้ว รอบข้างรอบเอว บ่มีร่มไม้เด้อครับนี่เด้อ บ่มีเด้อครับ สิให้ดับเครื่องไปอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาบ่มีเด้อครับ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ จักสิว่าจั่งใดล่ะ ยามใดที่ได้ลงตู้ ก็ต้องสู้ก็ต้องทนต่อไปล่ะครับพี่น้องครับ ยามใดพ่อแม่สิเปิดพินัยกรรมน้อ จะเปิดเผยเจ้าของสักทีน้อว่า เป็นมหาเศรษฐีสักทีน้อ พู้นน่ะ ไกลๆ พู้นนะครับ บ่แม่นธรรมดานะครับ นู้น สุดลูกหูลูกตาพู้นนะครับ ซูมไปก็จะเห็นบ่ พู้นนะครับ เห็นบ่ครับ เครนตั้ง เครนนี่ยังอยู่ถึงก่อนเด้อครับ นี่ครับ ไปครับ ไปพู้น เลยเครนไปอีกพู้นนะครับ คันที่มาก่อน ตอนแรกเขาอยู่ บอกอยู่พู้นแหละ อยู่ด้านหลังผมพู้น หางแถว นี่ใครแน่มาฮอดพี้ ถึงพี้ก็ยังได้อยู่ประมาณอยู่ เลี้ยวเข้ามาประมาณเกือบครึ่งซอยแล้ว โอ้ ถ้ามาพร้อมรถที่ชุดแรกๆ มาก็ โอ้ ที่ได้ต่อมาจากพู้นล่ะ 2 โมง 35 แล้วนะครับ บ่าย 2 บ่าย 2 โมง 35 แล้ว คอยเบิ่งครับพี่น้อง จะได้เข้าไปยามใด ครับ สู้เด้อ อ้ายเด้อ นะครับ อ้ายเพิ่นซ่อมตู้ครับ อันนี้อีกร้านหนึ่งครับ ร้านตู้ร้านหนึ่งนะครับ เพิ่นซ่อมตู้ครับผม หลังคาหลังเคอก็ไม่มีให้เราอันนั้นเลยนะครับเนาะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เกิดมาจน ทุกข์เหลือทน คนขับรถหัวลาก <laughs> เบิ่งต่อไปบรรยากาศไกลๆ พุ้น โอ้ยเนาะ เอ้า 7-8 นาที ขยับ ขยับหน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะ เฮ็ดจั่งใดแล้ว ขยับได้ส่ำนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจั่งใด แฟนเก่ากลับใจ ครับ ขยับมาหน่อยหนึ่ง บรรยากาศของโน่นนะครับ เป็นไงครับ มีร้านอาหารเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ต้องการก็เรียกได้ เอิ้นได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะครับเนาะ โอ้ พูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับ เพิ่งเปิดช่องใหม่ ขอแรงสนับสนุนจากทุกๆ ท่านแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ